Yo what's up ดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Ragnarok นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวอ่า เกมเบลนะครับเป็น MMORPG นะฮะในตำนานนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นมือถือนะครับภาพแบบสไตล์แบบคลาสสิกมือถือจัดๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็เปิดทดสอบนะตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นะท่านผู้ชมเออสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะไปโหลดมาเล่นนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะมันมีให้เล่นในส่วนของทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะท่านผู้ชมนะโคตรโคตรอันตรายคนดูลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดูเด้อโอ้โหนี่ใส่ของใส่ของแล้วนะ ระบบเกมนี้เนี่ยจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอ่าระบบอ่า ดี พี เอส นะหรือว่าระบบ Damage Power นะท่านผู้ชมนะผมจะเปิดให้ดูนี่ สมมุติว่าอ่ามันจะมีค่า power อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ แต่รูปแบบการเล่นนะเกมนี้จะมีภาษาไทยด้วย แล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยจะคล้ายๆเดิมเลยนะเออสไตล์ภาพจะเป็นแบบกราฟิกแบบเก่าๆเลยนะ สมัยแบบยุคคลาสสิกตั้งแต่ปี สองพันสอง นะท่านผู้ชมเกมนี้โคตรีโคตรึงอย่างคนดูเอ้ยไปโหลดเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะเล่นบนมือถือมีให้เล่นทั้ง iOS และก็ Android นะ อันนี้ผมเล่นบนมือถืออ่า อาร์ โอ จี Phone เจ็ด นะครับต่ออ่ามีฟังก์ชันต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับนี่อันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงเพลงนะท่านผู้ชมนะ ผมเปิดแค่เสียงเกมปกตินะครับท่านผู้ชมเฮ้ยล่ำไม้เลยดิมาเถอะปัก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 โคตึงปัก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 เฮ้ยเอาดิรวมรวมค้นหารากไม้นะท่านผู้ชมนะนี่ดิเอาด้วยอือเฮ้ยอือเอาเว้ยเอาเว้ยอย่างตึงสวยครับพี่คุยกับเอ็ดมันนี่กลับไปก่อนนะครับส่ง quest ส่ง quest โตรกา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 โตรยชิโตยโตโตปุซามสวยครับอันนี้อะไรมอบน้ำแอปเปิลสามถ้วยให้กับโนอีลจัดไป very good จะส่งพัสดุโอเคครับใช่แล้วรับไว้โอเคส่งของครับสวยเฮ้ยมีคนเป็นมีคนเปลี่ยนอาชีพเป็น knight ได้แล้วหรอวะแต่ผมจะเล่น archer นะท่านผู้ชมนะอืมคุยกับโนเอลซะหน่อยระบบเลเวลเกมนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเก็บเวลไว้ได้ไวอยู่นะครับคนดูเกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะท่านผู้ชมนะบอกก่อนอันนี้ต้องซื้อห้าสิบอันใช่ไหมจำนวนห้าสิบอันโอเคกูล่ำลอยดิมาวะนี่มันมี quest ซื้อของนะโอเคสวยครับพี่เฮ้ยอันไหนอันนี้เหรออ๋อมันให้เราขายนะท่านผู้ชมนะโอเคขาย very good รับครับสวยสำเร็จครับโอ้โหได้การ์ดของดีด้วยเอาว่ะเอาจัดคนดูจบ quest บทที่หนึ่งโอเคเตรียมวัสดุทำยาก่อนนะท่านผู้ชมนะเกมนี้มีระบบตีบวกด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่มีระบบตีบวกของได้เห็นไหม craft ได้นะครับเห็นไหมใช้ของก่อนนี่อะไรเนี่ย craft นี่ craft ยุง craft ยานะท่านผู้ชมนะระบบใส่ของในตีบวกนะครับธนูธนูอะไรเงี้ยมีลงได้นะเพิ่ม damage อะไรเพิ่มขึ้นได้นะครับใส่การ์ดได้ด้วยนะก็เหมือนแบบรูปแบบเก่าๆเลยนะสมัยก่อนเลยนะท่านผู้ชม <coughs> อันนี้เป็นของ Gravity นะ <coughs> มีภาษาไทยด้วยนะครับ ปรับภาษาไทยก่อนก่อนเข้าเกมเนี่ยแนะนำให้เลือกเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ เว้ยเว้ย อย่าเลยอย่าเลย เอาดิโหเบิ้ลโคตรแรงคนดู พันเก้าแล้ววะ โอ้โห damage หกพันแล้วว่า กลับครับกลับครับโอ้โอ้โอ้ เย่เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป คุยกับโนเอลสักหน่อยละกัน Very good คุยกับซีวีต่อไป ใครคือซีวีวะ <laughs> ใครวะซีวี ไม่ <laughs> รู้จัก เดินไปนะมันจะมีเปิด quest กด quest ตรงนี้ก็ได้นะครับ up level ตรง up stat ตรงนี้ได้นะท่านผู้ชมนะ stat ที่แนะนำเดี๋ยวผมลงก่อนเอา balance เอา balance นี่ โอ้โหเดินไกลอยู่เหมือนกันนะนี่หัวหน้า โอเคสวย ไป กำจัดหมาป่าผู้หิวโหยบ้าคลั่งลุย เฮ้ย ล่ำเลยเด สวยสตรอเบอรี่หนึ่งอัน หาของหาของ เฮ้ยได้อยู่เกมนี้นี่หมุนหันได้นะอย่างนี้คนดู เอใช้ของครับ เอาว่า นี่นี่ล่ำเลยเด้ปาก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  กี่ตัวสิบห้าตัวใช่ไหมมันให้เราฆ่าพวกมันโอเค รับของติดตั้งครับ คุยกับซิวี่โอ้ใส่หมวกใส่หมวก มา ข้ามบทสนทนา สวยครับพี่ อธิษฐานขอพรไป มาฮะตรงนี้ โอเค เอาล่ะคนดูไปครับนี่ อันนี้มันบอกอะไรกับกำจัด poison spore เหรอ โอเคไป let's go อะไรคืออีหยังคือ poison spore อ๋อตัวนี้นี่เองคนดู ให้ค่ากี่ตัวสิบตัวนี่มา เอาเว้ย เอาเว้ย เบิ้ล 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 เอาดิ ยิง ยิง สิบตัวนี่คนดู บ้ากะ รับของนี้ ตรวจสอบร่องรอยท่อระบายน้ำเดี๋ยวผมต้องอัพไอ้นี้ก่อนนะนี่อัพ skill ก่อน status ที่แนะนำฟรีมันบวกค่าฟรีเหรอวะหนึ่งนะคนดูผมรีผมรีรีรีได้ไหมวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งน้องรี stat ก่อนนะคนดู รี status ก่อน ปึ๊บแล้วก็ status ที่แนะนำใช้ทักษะเชี่ยวชาญนี้นี่วันนี้อันนี้เอาเล่นอันนี้ดีกว่านี่ยิงแรงเนี่ย เฮ้ย แล้วก็ ตรวจสอบโอเคไป เฮ้ย warp ครับ บอกเลยรับรองว่าซิ่ง นี่ ให้เราไปอีกอีกขั้นหนึ่ง ทำ <coughs> quest ทำ quest ตรวจสอบ เฮ้ยไอตัวนี้แน่นอนคนดูร้อยเปอร์ผมบอกเลยขออัพของก่อนละกันนะ อ่ารับของก่อนรับทั้งหมดสวย เฮ้ย ต้องแจมอ่ะ อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่ง เฮ้ยทำไมมันมาตีเราล่ะ โอ้ยนี่ไม่ได้ของโคตรดีเลย กดตีดิ เฮ้ยหู What the heck ใส่ใส่ใส่นี่ damage เพิ่ม อ่าเมื่อกี้นี้ผมจะอัพอะไรนะ อัพ skill นี่ skill ตรงนี้นะครับแล้วก็ อืมนิ้น damage นี่ตรงนี้นะ สวยแต้มสี่ไป let's go ครับ อ่ามันให้เรา craft ยานะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จบบทที่สามตรงนี้ นี้ก่อนทำอันนี้ก่อนคนดูนี่ตีบวกอาวุธก่อนนะครับ exchange enchant enchant ไม่ใช่ exchange อ่าแล้วก็อันนี้ โอเค อันนี้ต้องคราฟของใช่ไหมนี่ยาตรงนี้นะครับ เราต้องไปหาของจากไหนวะ นี่มันมีบอกให้คราฟอยู่ วัสดุไม่พอเดี๋ยวผมต้องไปหาจากตรงนี้นะครับ อ่าไปรับนี่รับได้จาก โอเค หาแถวนี้ก็ได้นี่เห็นไหมมันจะมีแบบตี เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปหาที่ไหนวะตรงนี้ Red Plant อ๋อโอเคหาจาก Red Plant ไป ต้องวิ่ง quest ก่อนนะ โอเค ไหนว่า Red Plant อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วมันขึ้นแล้วนี่ อันนี้ก็ทำ quest เดียวกันกับเราแล้วนี่คนดู เบิ้ลเท่าไหร่ยังไงก็เข้าดอกละสอง จริงๆ ไหนได้หรือยังอันนี้ แป๊บ Shining Plant Red Plant เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนผมเห็นอยู่นะตรงนี้นะคนดู นี่ตรงนี้ก็ยิงได้เนี่ย อ่าเปิด auto ตรงนี้แล้วผมก็จะเลือกก่อนอ่าเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  โอเค Red Plant กับ Shining Plant เอาสองอย่างนะครับตัวสองตัวนี้ โอเครับของมาแล้วนี่ item สร้างได้แล้วอันหนึ่ง ตัวต่อไปก็เป็น เอ็น แปด ไปเดินทาง นี่ เอ็น แปด แต่ผมต้องเลือก เอ็น แปด อย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย ลำแม่งก่อนที่ตัวนี้เนี่ย เอาดิเอาดิสวย เอา เอ็น แปด ก่อนคนดู ติดตั้งธนูนี้ธนูของดีกว่ามา เอาเรื่องจาร์ดเอาเรื่องจาร์ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเดินตรงนี้ก่อน โกรเซโดคิตาเก แคปรูปก่อน นี่ ตึงจัดตึงจัดเลยครับพี่ นี่โกเลมโกเลม รูปแป๊บ เอาไว้ทำหน้าโปรเกม ไหนเมื่อกี้เรากด auto ก่อน อันนี้แสดงว่าผมต้องมาหาขวดแถวนี้เนี่ยของทำเนี่ย ไข่มดไข่มด สวยได้ของแล้ว มา ครับเลยหนึ่งที สวยครับพี่ นี่เห็นไหม ภารกิจเราได้แล้วหนึ่งอันจบหลักสูตรนี้สวยกดใช้โอ้ยธนูของดีนี่มา ยืนยันเลยจ้า อันนี้มันเป็น quest หลักเฉยๆนะท่านผู้ชมนะอ่าผมจะมาดูของนี่ ธนูกูแม่งดีจังวะใส่การ์ดได้ด้วยเหรอวะไหนมีการ์ดไหนใส่ได้ อ๋อนี่ปลดล็อกได้นี่ตีบวก จริงๆผมตีบวกของได้นะนี่ นี่ ไหนวะ enchant นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไป นี่เราต้องไปหาของนะอันนี้อะไรเนี่ย field drop หรอแหล่งซื้อขาย ไปหาของก่อนละกัน นี่เนี่ยลองลองเป็นไงนะ ออฟออฟนะออฟออฟ นี่เนี่ยออฟออฟ เอ้ยใช้ได้อยู่นะคนดูเกมนี้ผมบอกเลย อ้าวเหลือง ได้อยู่ได้อยู่นี่เด็ล่ำเลยเด็ครับ หาของก่อนโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม The Ragnarok นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะครับเป็นเกมแบบว่าแนวเก็บเวลคลาสสิกแบบนี้นะท่านผู้ชมนะบนคอมพิวเตอร์นะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างเครื่องบรรยายใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชมนะเออมีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะฮะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง